No potato li cani malo manica no tica ba ba.
ดีค่ะ พบกับ Mini Money อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอเว็บไซต์ที่หา บิทคอยน์ นะคะ แล้วก็ถอนขั้นต่ำแค่ สองร้อย ซาโตชิเอง ถือว่าน้อยมากๆนะคะ เอาเป็นว่าแนบลิงก์ไว้เรียบร้อยนะคะ ใครอยากสมัครสนใจกดเข้ามาที่ลิงก์แล้วก็จะเจอเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ สำหรับใครที่สมัครใหม่ให้กด Earn Now ตรงนี้เนาะ สำหรับใครที่สมัครเรียบร้อยแล้วอย่าลืมไป confirm อีเมลแล้วก็ล็อกอินกันด้วยนะคะ การล็อกอินเข้ามาตรงคำว่าล็อกอินตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าหน้าตาของเว็บนี้เป็นแบบไหน เข้าเว็บมานะคะ เราจะเจอตรงส่วนนี้เลย ส่วนนี้เรียกว่า dashboard นะคะ ตรงนี้นะคะที่เป็นรูปบ้านนะคะ เป็น dashboard เป็นสิ่งที่โชว์ทุกอย่างของเราเลยนะคะ อย่างเช่น โชว์ว่าตอนนี้เรามียอดอยู่กี่ซาโตชิเนาะ ตอนนี้แอดมีอยู่ เจ็ดสิบ ซาโตชินะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหากันเลย วิธีหาวิธีแรกเนาะ เราก็มาที่ faucet ตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูปตัว B ค่ะ ตรง faucet เป็นการสุ่มแจกนะคะ ระหว่าง หนึ่งถึงหก ซาโตชิทุก สิบห้า นาทีนะคะ เว็บนี้มีโฆษณาเด้งเนาะ ใครเจอโฆษณากดปิดไปได้เลยนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้แอดสามารถเคลมได้นะคะ วิธีเคลมก็คือกด get reward ตรงนี้นะคะ พอกดเรียบร้อยแล้วจะเจอ captcha หน้าตาแปลกๆเนาะ อันนี้เป็นการบวกกันเนาะ สามสิบ บวก สาม นะคะ หรือว่าจะเปลี่ยน captcha ตรงนี้เป็น recaptcha ก็ได้นะคะ ถ้าเปลี่ยน captcha เนี่ย เราต้องรอมันโหลดแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วเราก็มากด get rewards ใหม่นะคะ ถ้าใครไม่เปลี่ยนก็ทำไปได้เลยนะคะ พอเรากดปุ๊บเราก็ทำ captcha ให้เรียบร้อย พอทำเรียบร้อยกด claim now ค่ะ พอเรากด claim now นะคะ มันก็จะขึ้นแถบสีเขียวๆมาว่า โอเค คุณได้แล้วนะ สอง ซาโตชินะคะ แล้วก็รออีก สิบห้า นาทีตรงนี้นะคะ ที่เขานับเวลาให้ แล้วก็ค่อยกลับมาทำใหม่ ต่อไปวิธีหาวิธีถัดไปนะคะ ก็คือตรงนี้เลยค่ะ เป็นรูปทีวีนะคะ View Ad นะคะ กดเข้าไป View Ad จะมี สอง รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกเป็น พี ที ซี กดเข้าไปเลยค่ะ ตรง พี ที ซี นะคะ ก็จะง่ายมากเลย ก็คือการดูโฆษณาทั่วไปเนาะ อันนี้ได้ สอง ซาโตชิต่อ สิบ วินาที แต่ละอันก็จะมีจำนวนที่ได้ แล้วก็จำนวนวินาทีที่แตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวแอดลองกดให้ดูอันนึงเนาะ สมมุติแอดต้องการดูโฆษณาอันนี้ แอดก็กด View Ad ค่ะ พอเรากดเรียบร้อยนะคะ มันก็จะขึ้นแถบเป็นแถบแปลกๆ สีขาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีแถบสีเขียวค่อยๆขยับไปเรื่อยๆ อันนี้คือการนับเวลาของมันนะคะ พอครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ มันก็จะเด้งให้เราทำแคปชั่นค่ะ พอเราทำเรียบร้อยนะคะ กดตรงนี้ได้เลยค่ะ อันนี้ทำได้ทั้งในมือถือแล้วก็ในคอมนะคะ พอเรากดเรียบร้อยมันก็จะบอกว่า Congrats นะคะ คุณ earn เรียบร้อยก็คือคุณได้รับเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดปิดหน้าโฆษณาไปได้เลยค่ะ พอกดปิดเนาะ อันที่เราทำเสร็จมันก็จะกลายเป็นสีแบบนี้นะคะ คือเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปอีกอันนึง ไปที่ View Ad นะคะ แล้วก็กดคำว่า Serve Ad ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลย Serve Ad เนี่ยจะแตกต่างกับอันอื่นนิดหน่อยนะคะ ก็คือ กดเข้าไปที่ Open Serve นะคะ เป็นการดูโฆษณาเหมือนกัน แต่แตกต่างอยู่ตรงที่ว่ามันจะไม่เด้งหน้าโฆษณาเลย มันจะเด้งเป็นหน้าของมันอีกรอบหนึ่งให้เรานะคะ แล้วเราก็รอแป๊บหนึ่ง พอรอแป๊บหนึ่งมันจะคลิกคำว่า Serve อย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็จะอยู่มุมนี้ มุมนี้ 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 อย่างเงี้ยค่ะ คือจะไม่อยู่กับที่นะ เราก็หาให้เจอแล้วเราก็กดค่ะ พอกดมันก็จะเหมือนกับการที่เรา view ad เมื่อกี้นะคะ แต่แตกต่างตรงที่มันจะไม่มีแถบนับเวลาให้เรานะคะ มันจะไปนับที่หน้าของมันให้เนาะ นี่ เรากดที่หน้าของมันได้โดยที่เราไม่ต้องดูโฆษณานะคะ แล้วก็มาดูมันนับนะคะ พอมันนับเสร็จปุ๊บ มันก็จะบอกว่าเราได้เรียบร้อยค่ะ สำหรับใครที่ทำในมือถือเราจะไม่เห็นอีกแถบหนึ่ง เราก็จะไม่เห็นการที่มันนับเวลานะคะ เรากดมาแถบของมันไว้ แล้วก็พอนับเวลาเสร็จแล้วค่อยกดปิดโฆษณาอีกแถบหนึ่งนะคะ กดปิดไปได้เลย ต่อไปนะคะเป็น Offer Wall นะเนี่ย ตรงรูปสี่เหลี่ยมสี่อันนี้นะคะ Offer Wall เนี่ยจะทำได้ก็ต่อเมื่อเรามีจำนวนคลิกครบ สองร้อย คลิกแล้ว แต่แอดเนี่ยยังไม่ถึงนะคะ แอดกดไปแล้วมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแดชบอร์ดให้ แล้วก็บอกว่าคุณต้องมีจำนวนคลิก สองร้อย คลิก ก็คือดูอะไรก็ได้ View Ad Faucet เงี้ยรวมกันนะคะ ให้ได้ สองร้อย ถึงจะทำ Offer Wall ได้นะ ส่วนในหน้าของ Offer Wall เนี่ย แอดมีสอนนะคะ เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีสุดท้ายการวิธีการถอนนะคะ วิธีการถอนก็ง่ายๆเลยเนาะ เรามาที่หน้าแดชบอร์ดนะ พอเรามาที่หน้าแดชบอร์ดนะคะ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยค่ะ เราจะเจอตรงนี้ค่ะ ปุ่มสีเขียวๆนี่คือปุ่มถอนนะคะ ตอนนี้แอดยังไม่ถึงนะ เพราะว่าถอนขั้นต่ำมา สองร้อย ซาโตชิ ตอนนี้แอดมี เจ็ดสิบหก ซาโตชินะคะ สมมุติว่าแอดถึงแล้วแอดกดเข้าไป มันก็จะมีให้เราใส่ที่อยู่ของ Faucet Pay นะคะ เว็บนี้เข้า Faucet Pay เท่านั้นนะคะ เราใส่ที่อยู่ Faucet Pay เรียบร้อย เรากด Confirm เนอะ เราก็ไปเช็คยอด Bitcoin ใน Faucet Pay ได้เลยนะคะ เว็บนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ ใครสนใจอย่าลืมนะ แนบลิงก์ไว้ข้างล่างแล้ว วันนี้แอดไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ